เพราะบ้านคือส่วนสำคัญของการเติมเต็มให้กับชีวิต หากว่าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ที่ต้องการมีบ้านที่มีความเป็นส่วนตัว ราคาเหมาะสมสำหรับคนทำงาน อยู่ไม่ไกลออฟฟิศ ใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ การคมนาคมสะดวก ชอบที่จะปลดปล่อยความเครียดไปกับชีวิตยามราตรี TheConnect ทาวน์โฮมทันสมัย เชื่อมโยงทุกไลฟ์สไตล์สำหรับคนทำงานที่ต้องการมีบ้านในเมือง บ้านส่งผลต่อชีวิตมากกว่าที่หลายคนคิด บ้านสร้างความสุขมากกว่าหลายคนเข้าใจ TheConnect ความสมบูรณ์แบบของการอยู่อาศัย สังคมที่ดีคือสังคมที่มีน้ำใจ ต้องแบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มิตรภาพซื้อไม่ได้ด้วยเงิน แต่สามารถหาได้ด้วยใจ TheConnect สุขใจกับสังคมแห่งมิตรภาพ สภาพแวดล้อมโดยรอบที่อยู่อาศัย มีส่วนสำคัญในการสร้างสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี สายลมที่สดชื่น อากาศที่สดใส คือของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติมอบสำหรับมนุษย์ทุกคน TheConnect สดชื่น โอบล้อมด้วยธรรมชาติ คนรุ่นใหม่มีอะไรใหม่ๆให้ทำเสมอ ต่างคนต่างมีรูปแบบมุมมองชีวิตที่แตกต่างกันออกไป บางคนชอบทำงานที่ต้องการความเป็นส่วนตัว บางคนชอบความบันเทิงสนุกสนานกับการสังสรรค์ บางคนชอบทำอาหาร บางคนหลงไหลแฟชั่น บางคนชอบออกกำลังกาย บางคนชอบท่องเที่ยวเดินทาง TheConnect พร้อมตอบโจทย์ให้ทุกไลฟ์สไตล์ของชีวิต เพราะเราเข้าใจความต้องการของทุกรูปแบบการใช้ชีวิตคนเมือง TheConnect ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ TheConnect เกษตรนวมินทร์ ทาวน์โฮมทันสมัยที่เชื่อมโยงทุกความต้องการไว้สำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการเริ่มต้นกับการใช้ชีวิต บนทำเลที่มีเส้นทางมากมายให้เลือกในการสัญจร เข้าเมืองสะดวก ง่ายทุกการเดินทาง ใกล้ศูนย์การแหล่งช้อปปิ้ง พร้อม Hangout Place ให้เลือกใช้ชีวิตหลากหลาย เต็มอิ่มกับชีวิตส่วนตัวที่เชื่อมโยงกับสังคมเมืองอย่างครบครัน ที่โครงการ TheConnect เกษตรนวมินทร์ ทาวน์โฮมสองชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ บนเนื้อที่ใช้สอยเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางเมตร ลงตัวกับทุกมุมโปรดภายในบ้าน เพิ่มช่วงเวลาแห่งความสุขกับห้องครัว และห้องอาหารที่กว้างขวาง และพักสายตากับธรรมชาติสีเขียวในมุมมอง Outdoor Terrace พร้อมอุ่นใจกับระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้นชีวิตอย่างมีความสุขกับ TheConnect เกษตรนวมินทร์ นอกจากนี้คุณยังสามารถเลือกเชื่อมความสุขกับสไตล์ที่เป็นตัวคุณ ในแบบ Townhome Asian Modern Style ที่ TheConnect วงแหวนบางนา กม สิบ หรือจะเลือกเชื่อมความสุขให้ชีวิตกับทาวน์โฮมคุณภาพ ในสไตล์ European ที่หรูหรา มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกับ TheConnect วิภาวดีดอนเมือง บนทำเลสะดวกสบายที่เข้าถึงทุกฟังก์ชันการใช้ชีวิตในเมืองอย่างลงตัว TheConnect เชื่อมทุกมิติชีวิตเมืองให้ใกล้ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ